เครื่องดูดสั่นกระเบื้องไร้สาย สิบหกจุดแปด โวลต์ PUMPKIN ดูดแรงแน่น รับน้ำหนักได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลกรัม มาพร้อมแป้นยางขนาดใหญ่ ห้า นิ้ว สั่นแรง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ปรับความแรงได้ หก ระดับ วัสดุตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียม เบา แข็งแรง ทนทาน สามารถทำงานได้ด้วยมือเดียว ใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สองจุดศูนย์ แอมป์ ชาร์จแบบ Quick Charging เหมาะสำหรับงานเคลื่อนย้ายและติดตั้งกระเบื้อง ทำงานได้รวดเร็ว เบาแรง ได้มาตรฐาน ลดความเสียหาย เครื่องดูดสั่นกระเบื้องไร้สาย สิบหกจุดแปด โวลต์ PUMPKIN
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง